สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ Samsung Galaxy Tab A11 Plus กับราคาช่วง 7,990 จนถึง 9,990 มีอะไรบีบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย รูปลักษณ์ Design ของ Samsung Galaxy Tab A11 นะครับ คือสิ่งแรกที่เราจะพาคุณมาดูนั่นเองครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ 11 นิ้วนะครับ ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 1920 คูณ 1,200 นะครับ refresh rate ที่ 90 นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะลื่นไหลพอสมควรเลยทีเดียว นี่ก็คืออีก tablet ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของการแสดงผลหน้าจอแม้ว่าหน้าจอจะเป็นแบบ TFT LCD ธรรมดาก็ตามนั่นเองครับ ส่วนกล้องนะครับก็จะมีความละเอียดแค่ 5 ล้านพิกเซลจะอยู่ด้านบนเท่านั้นครับ รอบตัวเครื่องนะครับ เราให้ดูทางด้านข้างก่อนนะครับ สังเกตว่ามันจะมีลำโพงมาให้ 2 จุดแบบนี้ ด้านบนนะครับจะมีไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power ครับ capture หน้าจอปุ่มลดเสียงกับปุ่ม power พร้อมกันครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีช่องเสียบหูฟังมาให้ครับ แล้วก็ลำโพงอีก 2 จุด เท่ากับตัวนี้จะมีลำโพงทั้งหมด 4 จุด USB Type C อยู่ตรงนี้แล้วก็ไมโครโฟนนั่นเองครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมีนี่ครับเป็นช่องใส่ซิม แล้วก็ช่องใส่ micro SD ครับ โดยรุ่นที่เราได้รับมารีวิวเป็นรุ่น 5G นะครับ ก็คือจะสามารถใส่ซิมได้ แต่ถ้าคุณซื้อรุ่น Wi-Fi จะสามารถเพิ่มความจำได้อย่างเดียว ด้านหลังนะครับจะมาพร้อมกับการแบ่ง partition เป็น 2 จุด ก็คือส่วนด้านบนตรงนี้และส่วนด้านล่างนะครับ ผิววัสดุจะต่างกัน ตรงด้านล่างตรงนี้เป็นอลูมิเนียม แต่ว่าด้านบนนี้จะเป็นพลาสติก พร้อมกับโลโก้ Samsung แล้วก็จะมีกล้องนะครับความละเอียดที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ก็จะมีความละเอียดและคมชัดค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่า tablet ตัวนี้น้ำหนักของมันนะครับ ก็ประมาณอยู่ในช่วง 477 กรัมนะครับ โดยตัวนี้จะรองรับในเรื่องของ การใช้งานนะครับในหลากหลายรูปแบบเลย โทรได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ใส่ซิมได้ก็ต้องโทรได้อยู่แล้วครับ แต่ฟังก์ชันต่างๆที่เหลือนะครับ ก็ยังคงมีมาให้เหมือนกันครับ Secure Folder มี Camera Sharing นะครับ เชื่อมต่อกับตัวกล้องนะครับของมือถือ Samsung ได้นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการสามารถที่จะตั้งค่าการรับสายจากมือถือเครื่องอื่นในละแวกเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกัน และนอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะตั้งค่าเรื่องของการ sync อะไรต่างๆเนี่ยมาแบบครบครันเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญครับความลื่นไหลของตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็ด้วยสเปคที่เรียกได้ว่ามาค่อนข้างเต็มนะครับ ก็เลยทำให้รุ่นนี้ค่อนข้างจะลื่นอยู่สำหรับในเรื่องการใช้งานทั่วไป น่าเสียดายแค่เรื่องเดียวคือไม่รองรับปากกาครับ
แต่ว่าไม่รองรับปากกาไม่เป็นไรครับ มันยังสามารถที่จะเปิดใช้งานได้พร้อมกันกับ 3 โปรแกรมแบบนี้ เราก็ยังสามารถที่จะลากข้อความนะครับ เช่น เราให้ตัวของ Gemini นั้นนะมีการทำข้อความมาแล้วเราต้องการที่จะก๊อปแล้วก็เอาไปแปะไว้ในโน้ตเนี่ย ก็สามารถที่จะลากแล้ววางไปได้เลย แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเวลาลากแล้ววางเราต้องสร้างโน้ตขึ้นมาใหม่ก่อนถึงจะสามารถจะลากได้นั่นเองครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นของตัวนี้ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของ Desk Mode ครับ เวลาที่กดปุ๊บเนี่ย Desk Mode ก็จะสามารถแสดงหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ ก็คือมันจะเป็นปุ่มที่ทำให้ตัวของหน้าจอนั้นนะมีขนาดที่ย่อแล้วก็ปรับขนาดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ที่เรียกว่าค่อนข้างจะ perfect เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าท่านไม่สงสัยอะไรนี้ก็สามารถที่จะไปดูได้ นอกจากนี้นะครับ ฟังก์ชันที่น่าสนใจคือมันยังสามารถที่จะโทรออกได้ด้วยครับ
เลขหมายของท่านไม่สามารถโทรออกได้ กรุณาติดต่อ1
ทีนี้เรามาดูเรื่องฟังก์ชันกล้องนะครับ ก็จะเหมือนกับ Galaxy Tab S11 ครับ โดยจะมีฟีเจอร์คือละลายหลังได้นะครับ มีเรื่องของปกตินะครับ วิดีโอก็ทำได้อยู่ที่ Full HD 30 นะครับ แล้วก็จะมีโหมดอื่นก็คือกลางคืน โหมดถ่ายอาหาร Panorama Hyperlapse นะครับ ไม่มี Slow Motion นั่นเองครับ ผลงานภาพของกล้องรุ่นนี้จะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ
สำหรับวันนี้นะครับมาลองซูมกันนะครับว่า Samsung Galaxy Tab A11 Plus นั้นนะจะซูมได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เป็นระยะ1นะครับ ระยะที่ 2 ครับ ระยะที่ 4 ครับ สามารถซูมได้สูงสุดแค่ 4 ระยะเท่านั้น สำหรับวันนี้นะครับก็คือกล้องของ Samsung Galaxy Tab A11 Plus นะครับก็มีมุมมองที่กว้างดีนะครับ แล้วก็สามารถที่เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าพอเราพูดเสียงเบาเนี่ย tablet เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่ากราฟเสียงออกมานั้นนะมันจะเป็นอย่างไรกัน สำหรับสเปคและประสิทธิภาพนะครับ ก็จะมาเริ่มต้นกับตัวนี้ครับ ในส่วนของการทดสอบ AnTuTu นะครับทำได้ที่ 822,597 คะแนน ถือว่าก็เป็นอีก tablet ตัวหนึ่งที่ทดสอบมาแล้วค่อนข้างดีนะครับ แต่แบตเตอรี่นั้นก็หายไปอยู่ที่ 3%ครับ Geekbench 6 นะครับ ก็เป็น Single Core นะครับ อยู่ที่ 927 แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ 3,023 คะแนน ที่เป็น 3D Mark นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คะแนนอาจจะดูแบบ สูงไม่สูงอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ในเรื่องของการทดสอบนะครับ ในส่วนของ Stress Test นั้นนะถือว่าคะแนนเช่นตัวของ Wild Extreme นะครับ ก็เรียกว่าเฟรมนั้นนะก็ไม่ตกเลยนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างต่ำไปหน่อย อย่างไรก็ตามครับ ในที่เหลือนั้นนะผมถือว่าคะแนนออกมาถือว่าใช้ได้ครับ Speed Test นะครับ การเชื่อมต่อต่างๆนะครับรุ่นนี้ยังรองรับ 5G ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Wi-Fi ที่เป็นแบบ AC หรือ Wi-Fi 5 นั่นเองครับ รองรับบลูทูธด้วย ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถใช้นำทางได้นะครับ แต่ว่าการนำทางนั้นก็อาจจะใช้คำว่ามีการชะลอตัวอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นเรื่องปกติของ tablet ตัวนี้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่จะซื้อเราไปใช้งานด้านข้างนอกบ้านอะไรเงี้ย ผมคิดว่าอันเนี้ยตอบโจทย์อยู่ครับ สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์ในการเล่นเกมมาให้นะครับ อยู่ทางด้านล่างซ้ายมือ ก็สามารถที่จะตั้งค่าเรื่องของการป้องกันการทัชผิด อัดหน้าจอได้ ล็อกปุ่มได้ แล้วก็ล็อก edge screen ได้ รวมถึงในเรื่องของ Pop up สามารถที่จะเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในเกมที่เราจะเล่นนะครับ ก็จะมี 2 เกมนะครับ ก็คือ Racing Master แล้วก็ นี่ครับ Asphalt 9 นะครับ โดยเราจะปรับเป็นแบบ default ของเกมนะครับ เท่าที่ลองนะครับของ Asphalt 9 นั้นนะเนื่องจากเราปรับเป็น gesture นะครับ ก็จะมีการโยกไปโยกมา ถามว่ามันยังเล่นได้ไหม เล่นได้อยู่ครับ เนี่ยก็สามารถที่จะดูภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามอยู่เช่นเคย และแน่นอนว่าถ้าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ถ้าเราปรับไม่ได้โหดอะไรมาก ก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับอีกเกมหนึ่งกันนะครับ ว่าเวลาที่เล่นออกมาแล้วอ่ะมันจะออกมาเป็นอย่างไรกันดีกว่า แต่เมื่อกี้นี้ถ้าคุณเห็นว่ามันติดไฟของสตูดิโอนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่าการเล่นเกมบน tablet ถ้าเป็น gesture จะต้องใช้องศาที่กว้างพอสมควรในการโยกครับ ก็เลยอาจจะมีเรื่องของไฟโผล่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆประมาณนั้นครับ
Your driving skills are really exceptional. Stay behind the car in front. We can do it.
ส่วนแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่ครับ เพราะว่ามีอยู่ในช่วงประมาณ 7,040 มิลลิแอมเลยทีเดียวครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็คือเป็นพื้นฐานเลย จะมาพร้อมกับระบบประหยัดพลังงาน ระบบการตั้ง background ว่าจะไม่ให้แอปพลิเคชันมีการซ้อนไหมเพื่อประหยัดพลังงานเพิ่มได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะระบบ Protect แบตเตอรี่นะครับ เวลาที่เราชาร์จเนี่ยก็สามารถตั้งได้นะครับ โดยสามารถที่จะล็อกได้สุดๆ อยู่ที่ประมาณ 80% แล้วก็จะสามารถตั้งค่าว่าให้มีการ fast charge นะครับ อยู่ที่ 25 วัตต์ แล้วก็ยังสามารถที่จะ auto dim นะครับ ก็คือเวลาที่หน้าจอมันทำงานหนักจริงๆ จนทำให้แบตเตอรี่นั้นอ่อนนะครับ มันก็จะมีการ recharge เข้าไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาไหม auto dim นะครับ auto dim นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เวลาที่แบตเตอรี่เหลือน้อยนะครับ มันก็จะมีการใช้พลังงานให้เหมาะสมโดยการ dim หน้าจอให้ต่ำลงเหลือแค่ 5%ทำให้ประหยัดพลังงานได้เพิ่มขึ้น โชว์แสดงผลเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดการใช้งานนะครับ วันนี้เราก็เปิดหน้าจอใช้งานอยู่ประมาณ2ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ 66%นะครับ เราชาร์จเต็มตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เราก็มีการใช้มาเรื่อยๆนั่นเองครับ ถามว่ามันอึดไหม ก็เรียกว่าอึดใช้ได้เลยทีเดียวครับ เรามีการเล่นเล่นเกมเล่นโซเชียลอะไรพวกนี้ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าสมมติเอามาทำงานในพวกนี้มันก็จะมีการกินไฟที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่จะกินน้อยกว่าเล่นเกมอย่างแน่นอนครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่ เดี๋ยวดู PC Mark กันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่านี่เป็น Android 16 แล้วก็ One UI เวอร์ชัน8 เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็แอบหวั่นๆอยู่ แต่ผลที่ได้นั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์อยู่ครับ
สำหรับ PC Mark ของ Samsung Galaxy Tab A11 Plus นะครับทำได้ที่ 13 ชั่วโมง 8 นาที เป็นอีก tablet ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะทำสถิติตัวนี้ได้ดีพอสมควรเลยครับ
ทีนี้เรามาดูในเรื่องการชาร์จบ้างนะครับ ซึ่ง Samsung Galaxy Tab A11 Plus นั้นนะก็จะมีการชาร์จไฟที่เรียกได้ว่ามากกว่าตัว Samsung Galaxy Tab A11 อยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้นะครับเราเสียบไปปุ๊บเนี่ยมันได้กำลังไฟอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ 25 เลยนะครับ ก็เรียกว่าเข้าเต็มสูบ เพราะว่าตอนนี้ไฟมันเหลือน้อยนะฮะแล้วหลังจากที่เมื่อกี้นี้เราได้ดูว่ามันชาร์จไฟได้ 25 วัตต์นะครับ ด้วยแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ก็จะใช้เวลาในการชาร์จไฟค่อนข้างนานนะครับ1ชั่วโมง 18 นาทีให้เต็ม แต่ที่จริงถ้าสมมุติว่าคุณจำเป็นต้องออกไปข้างนอก แนะนำว่าชาร์จแค่ 80% ก็เพียงพอแล้วครับ สำหรับในเรื่องของการรีวิวทั้งหมดก็จบลงไปแล้วนะครับ ต้องบอกไว้เลยครับว่านี่คือ tablet อีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา เพราะว่ามาพร้อมกับสเปคที่เรียกว่าโดดเด่นอยู่นะครับ เล่นเกมได้และก็ยังทำงานได้ดี รองรับ 5G และมี DeX Mode ด้วย ฟังก์ชันต่างๆเป็น Android 16 แล้ว แต่สิ่งที่อาจจะไม่มีก็คือปากกา S Pen อันนี้ก็ต้องทำใจครับ เพราะราคาของมันนั้นค่อนข้างถูกนั่นเองครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วก็ไปเลือกซื้อ แล้วก็เลือกชมได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Samsung ทั่วประเทศครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/bigblog ครับ